มื้อนี้อยู่ เพชรบูรณ์นะครับพี่น้อง
วันนี้วันที่
มื้อนี้วันที่
17
17 ธันวาคม พ.ศ. 2567มื้อนี้เฮามาก็มาส่งข้าวกับหอมสยามเด้อมื้อนี้หอมสยามอย่างเดียวครับ อย่างอื่นบ่ได้มานำเพราะว่าเป่าบ่ทันแล้วทำความสะอาดบ่ทันแล้วเด้อครับเด้อ ไอ้จังหวัด เฮาสิเตรียมไปเด้อครับเด้อ มื้ออื่นนี่ผมน่าจะไป หยังก็พิษณุโลก บ้านนี้ก็สิไป บุรีรัมย์เด้อครับเด้อจะเป็นบุรีรัมย์
รายชื่อมีแล้วนะ
สุรินทร์ รายชื่อมีแล้วครับ แล้วก็ สุรินทร์นี่จะหลายแน่เนี่ย สุรินทร์นะครับสุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมินะครับมันจะเป็นเที่ยวเดียวกัน ชัยภูมิกับ โคราช นครราชสีมา
ใคร
พอดีซี
ต้องชี้แจงหน่อยว่าใครที่กังวลนะคะ ว่าชื่อจะตกหล่นเราปริ้นออกมาเป็นชื่อแต่ละจังหวัดแล้วเด้อค่ะ
ครับ ถามมาแต่หอมสยามถ้าจังหวัดนั่นมีนาค หรือมีขาววิสุทธิ์มันจะบ่แล้วครับ
ก็เลยต้องรอ
แม่นตัวนี้เป็นหยังคือมาได้เพราะว่ามาโซนภาคกลางครับไอ้ข้าวเหนียวเพิ่นบ่กินเพิ่นว่า
มัน
แต่ว่าได้แล่นไกลครับ แล่นไปแล้วคือนครสวรรค์ ลพบุรี นครสวรรค์นี่เสร็จไปแล้ว แล้วก็มีลพบุรี กับอิหยังเกาะอันตัววังเว้นหั่น
พิจิตร
พิจิตรก็แล้วล่ะครับพิจิตร ลพบุรีนครสวรรค์แล้วล่ะเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่บ่ได้ ตามจังหวัดที่ว่านี่ก็คือว่าหนึ่งอยู่ไกล แล้วเฮาสิส่งแฟกซ์ให้เด้อครับเด้อจะมีคนสิตกหล่นอยู่ เป็นเขต10 โลจังซี่มันอยู่ไกลเฮาก็ อยากเร็วขึ้นครับอาจจะส่งแฟกซ์ไปหลังจาก เฮาเช็คว่าผู้นี้บ่ได้รับแล้ว สำหรับผู้ใดที่ว่าบ่เอาก็คันเฮาโทรถาม พอไปฮอดจังหวัดนั้นแล้วถ้าบ่เอานี่ก็คือ แล้วเด้อครับเด้อก็ผ่านแล้วผ่านเลยจะไปขายใหม่ เขาเอิ้นว่า หลุดจองเด้อ <laughs> ต้องเข้าใจว่า
หรือว่า ถ้าไม่รับก็คือหลุดจองนะ
แม่นถ้าบ่รับ หนึ่ง ในกรณีที่บ่รับคือหนึ่งเฮาโทรติด แต่บ่เอานั่นคือหลุดไปแล้วเด้อครับ บาดนี้เฮาโทรบ่ติดนี่ก็ยังถือว่าจองอยู่ เฮาติดต่อบ่ได้นี่ ก็ให้ติดต่อกลับมาเด้อครับถ้าสมมุติว่า ไอ้จังหวัดที่ผมว่านี่ บ่ผมบ่ได้ติดต่อไปเลย แต่ว่าได้จองอยู่นี่ก็โทรมาได้ครับคือ มีลพบุรี
แต่เรา
นครสวรรค์ พิจิตร เพราะว่าส่งไปแล้วครับ3จังหวัดนี่ส่งแล้วแล้วก็ ติดต่อบ่ได้ ก็มีครับ คันว่ายังสิเอาอยู่ให้ติดต่อกลับมาเด้อครับเด้อ
เบอร์
ไอ้เบอร์ก็ ติดต่อเบอร์ 0967463294 หรือกับเบอร์คุณเคยกับเบอร์ ไอ้ รับไว้ยังเกาะ
เบอร์ร้าน
เบอร์ล้านก็เป็น0881141198แล้วก็เบอร์อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ ผู้จัดการส่วนตัวก็
ไม่
ยังไม่มีเนาะ
อืม
<laughs> มี2เบอร์
โอเค
ก็ได้ครับ ถ้าจองกับลำปางฟาร์มแล้วถ้าได้บอกชื่อที่อยู่แล้วก็จำนวนคือได้ครับ
แต่ช้าหน่อย
ซ่าครับเพราะว่านี่ ยืมเงินพ่อเฒ่าออกครับนี่ <laughs> ถ้าจ้างแฟตเพิ่นหลายเพิ่นก็เอาหลายครับแฟตเพิ่นก็คือว่าเนาะขนส่งเพิ่นก็มีค่าใช้จ่ายของเพิ่นก็บ่ว่ากันครับ เฮาตัดสินใจว่าเฮาสิเฮ็ดระบบนี้ก็คือระบบนี้ครับ FC ลางคนว่าโอ้ยข้อยคือนานมาแท้คือบ่ได้จังหวัดไกลสิได้ก่อนครับจังหวัดใกล้ก็ได้ก่อนครับจังหวัดกลางๆนี่ก็ตามคิวครับ
ถ้ามี มันต้องมีข้อข้าวเหนียวนี่คือต้องรอหน่อยนะ
แม่นครับทั้งอีสานเฮานั่นมันมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับเดี๋ยวนี้ขาววิสุทธิ์ยังไม่เสร็จครับ ทำความสะอาดยังบ่เสร็จแต่ว่าหอมสยามนี่เสร็จไปแล้วครึ่งนึงแล้วก็เลยหยุดครับ มันก็ต้องรอหอมสยามอีกกันล่ะถ้าหอมสยามรุ่นนี้มันเบิด ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าก็น่าจะแล่น2คันนะครับเด้อ ผู้ขับก็คือสิแก่เฟืองแล้วล่ะ หุ้นส่วน โอเคครับผมสำหรับ FC คนที่จองกับเฮาไปแล้วเด้อ
อันนี้ อัปเดตนะ
ได้ครับได้ <laughs> ได้แน่ๆครับ <laughs> สำหรับผู้อยากจองไหมให้เพิ่นหลุดจองซะก่อนเด้อครับเด้อจังสิได้โทรมาเรื่อยๆเอา ถ้าเพิ่นบอกว่าโอ้ยผมบ่เอาเด้อเท่านั้นโลเท่านี้โล ถ้าผู้อยากได้โทรมาปุ๊บก็สิได้ปั๊บเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ FC ที่สนับสนุนเฮาเนาะ ก็คล้ายๆกับว่าเฮาไปเที่ยวเนาะเที่ยวทั่วไทย อันลำปางเองก็เป็นคนอยู่กับที่มา50 ปีแล้วครับ รอน้ำมูเน่ ก็มีความสุขดีอยู่ครับ มานครสวรรค์ก็ดินดำน้ำสูเนาะนกก็บักหลายหนึ่ง ก็ได้บรรยากาศ
มาทั้งเพชรบูรณ์พัน
ดีๆครับเพชรบูรณ์แห่งเขาภูเขาหลาย เห็นป่าอ้อยก็เพราะก็เห็นนี่แหละครับ เกิดมา ป่าอ้อยแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ เป็นเทื่อแรกครับสิมาจังหวัด แถวๆนี้ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ